ไม่เห็นผมกินข้าวอยู่ <laughs> คุณยิงอะไรคุณต่อ
ตรงนี้ก็มีคนนะ นี่น็อกก่อน
กำลังขึ้นไปช่วยกำลังขึ้นไปช่วย
มาอยู่ฝั่งผมได้ แต่ดาบเข้านะตรงเนี้ย
มันอยู่ในร่องนี้
ไม่แต่เขาคุยกันอยู่เราต้องเอาจุดอยู่
เฮียโอ้โหมาสวย มากเลยยังนะ ไม่อยู่ใกล้มาก
ในหลุมที่ยิงไอ้ชัดน็อก
ก็ผมเล่น แม่ ปิด แต่เอ้ยโอ้ ขวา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 
โอ้ยเฮียแทนที่ถือระเบิดเว้ย
ตัวเดียวมัน
อ๋อ
หลุด
โอ้หมูหก หมูหกว่ะ
สวยพี่นะ
ตัวซ้ายใช่ป่ะที่ตายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตัวที่ยิงพวกคุณอะ
ไอตัวที่ยิงเรายังไม่ตายนะ
ตัวไหน
ตายแล้ว
ไอตี้นี้แหละตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วพี่เนนยิงแล้ว
แล้วกูโดนลาดด้วย
ผมว่าทำไมพี่เนนยิงคิวไม่ขึ้น
ผมชุบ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 จานเอ็มไปดูเลย
ไม่ตบปั๊มตบปั๊มตบพันตบพัน เดี๋ยวเราต้องเดินไปเล่นต่อ
เฮ้ยมีรถมา
รถไหลเปล่า
ไม่ไรไม่ไร
ทางซ้ายตัวนึง
ลูกกูหมด
ไม่โดเนท พี่ทางซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้วตรงรถเลยตรงรถเลย
อยู่ข้างหน้าผม
เจมส์ที่ไปไม่ได้
โอ้ แม่งเอ้ย เจ็บแล้วเนาะ
โอ้โหเหี้ยสองทางว่ะ
ต้นไม้ข้างล่างอะ ชอบโผล่มาตอนกำระเบิด
ต่อข้างหลังต่อข้างหลังกู
หันโต๊ะหันมาโฟกัสฝั่งพี่เนน
ทางศพเจมส์เก่าอ่ะ
มาแล้วขวา
เฮ้ย มันอยู่ตรงร่องเลย
ต้นไม้พี่
อุ้ยไอ้เหี้ยข้างบนโอ้ควยหมา
ไอเดียวกัน
ตรงนี้
คือมัน
สตรีมทุกวันที่ Twitch MAKUBNANE นะครับ